นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย
ยาย
ผมชอบที่นี่มากครับ
เยอะแยะมากมายค่อยๆขึ้นมา ค่อยเดินยายแข้งขาก็ไม่ดีครับผมครับครับค่อยนั่งยายครับ ครับยายครับยายครับ
หมอขี้เล่นเป็นเรื่องแนวชวนหัวที่ผูกเรื่องอย่างเรียบง่ายโดยกำหนดให้พฤติกรรมของตัวละคร
อ้าวรถออกครับ
ขับเคลื่อนเลื่อนไหลไปตามจังหวะลีลาที่แฝงความสนุกสนานมีชีวิตชีวา มองโลกในแง่ดีแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นไรก็ตาม
ครับ จ่ายกันยังป้า จ่ายเงินนะครับ เอาป้ายหน้าวัดจากแดงนะครับจะลงเต็มตัวนะครับ
ผมนายแพทย์กฤษ สิริเลิศชัยครับ ผมเป็นนายแพทย์หนุ่มประจำตำบลบางกระสอบ ผมมาประจำอยู่ที่อนามัยที่นี่ได้ครึ่งปีแล้วครับ คนที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และส่วนใหญ่เป็นคนมีน้ำใจ
ไม่เล่นเกมอะไรกินอะไรเท่ไหมเท่ไหมมานั่ง มึงด้วยมานั่งอันตรายไหม รักแม่ป่ะเราอ่ะ เยี่ย มันเปรี้ยว มองหน้า นั่งเรียบร้อย
ถึงแม้ลักษณะภายนอกบางคนอาจจะดูป่าเถื่อนไปบ้าง แต่ก็มีพื้นฐานของจิตใจที่ดีงาม
ฮะ ยาย
ผมชอบที่นี่มากครับ
เยอะแยะมากมายค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆเดินยายแข้งขาก็ไม่ดีครับผมครับครับค่อยนั่งยายครับ ครับยายครับยายครับสวัสดีครับโอเคครับดีนะ เย้ไปนั่งดียายนะจะออกกันนะ ครับผมครับอ้าวรถออกครับ
มาคนเดียวค่ะ
จะไปซื้อของไหนมาเนี่ยฮะ
นะ บางบัวค่ะ
โอเคป้าครับจ่ายตังค์ยังป้าจ่ายเงินยังครับ จ่ายแล้วโอเคนะโอเคนะ <laughs> โทษนะยายนะอย่าร้อนนะครับยาย
ร้อนค่ะ
ร้อนเนาะ คุณหมอบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่แหละครับที่ทำงานของผม สถานีอนามัยตำบลบางกระสอบ อ้าว อ้าปากสิ ไหนดูสิ ไหน เราลองอ้าปากกว้างกว่านี้นี่สิ กว้างกว่านี้อีกนะ เอากว้างขึ้นอีกเอากว้างสุดๆเลย
ผมอ้าปากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
โอเค ได้เท่าไหนก็เท่านั้น นี่ รางวัลสำหรับคนเก่ง ครับ
ไม่เอาแล้วครับ
หมอล้อเล่นนะ อันจริง ต้องอันนี้อ่ะ
ครับ
ครับ เก่งมากเรา เรียบร้อยแล้วครับคุณแม่ครับ ครับสวัสดีครับ ทานขนมไม่อย่าลืมแปรงฟันนะ ครับเสร็จครับ อ้าปากสิ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเจ้าหญิงครับ
อ่า
วันนี้มีอะไรรับใช้ครับเชิญครับเชิญเจ้าหญิงนั่งครับ เชิญครับค่อยๆนั่งนะครับ
จ้า
เดี๋ยวครับเจ้าหญิง ปัดนิดนึง เมื่อกี้มันฝุ่นเยอะ
จ้าจ้าจ้า
เชิญครับเชิญ
จ้า
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างฮะถึงมาหาหมอ
ปวดกรามมาค่ะ
ปวดตรงกราม
จ้า เนี่ย
ไม่ไปทานอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบแก
งั้นเดี๋ยวยังไง เจ้าหญิงลองยิ้มดูสิยิ้ม ยิ้มแบบนี้ยิ้ม ยิ้มอีกนิดนึงเหมือนเจ้าชายอย่างนี้เลย <laughs> ยิ้มเงี้ย ที่นี่จะมีคนไข้มากหน้าหลายตาแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
เดี๋ยวหมอขอลอง วัดความดันดูก่อนเนาะ
แล้วทุกคนก็ล้วนมาด้วยอาการป่วยไข้กันแทบทั้งนั้น
แล้วหลังที่บ้าน
ไม่มีหรอกครับ คนสบายดีแล้วอยากมาหาหมอ ถ้าคิดเผินๆอาชีพหมอก็ดูทรมานเหมือนกันนะครับ ต้องอยู่กับคนป่วยตลอดเวลา แต่ตรงข้ามครับ ผมมีความสุขมาก
ลำบากเราเปล่าๆ แล้วเจ็บหลัง ของเจ้าหญิงไม่เป็นไรนะ
มีคุณหมอท่านหนึ่งบอกกับผมว่า กำลังใจและรอยยิ้มของหมอคือยาชนิดแรกที่ต้องแจกให้คนไข้ และหมอท่านนั้นก็คือคนจุดประกายแรกที่ทำให้ผมอยากเป็นหมอบ้างเหมือนกัน อยากรู้ไหมครับว่าท่านเป็นใคร
ยาแล้วลดความดันเนาะ แต่ผลน้ำนี่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
คุณหมอบุญชูยิ้มเทวดาครับ
ดูแลให้ เนี่ยตะเกม แล้วเห็นแม่บอกว่าจะบวชไม่บวช
หมอบุญชูแกเป็นญาติห่างๆกับแม่ผมครับแต่ว่าสนิทกัน
หมอทำไมนี่โอ้หมอที่หัวหมอดู
พอดีปิดเทอมปีนั้น
หมอนี่เห็นไหม
แม่พาผมฝากไว้กับคุณหมอทุกวัน
ที่ดูนี่หมายถึง
เพราะผมไม่ยอมบวชเณรเหมือนลูกพี่ลูกน้องคนอื่นๆ
<laughs> อยากรออยากรอไม่เป็นไรไม่อยากอยู่กับพระอยู่กับแพทย์แทนแล้วกัน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลให้
โยคุณหมอ ยาที่ให้ไปเนี่ยผมมากินเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เห็นหายจากโรคนี้สักทีเลย
แล้วลุงอ่ะยังเข้าสวนเด็ดผักบุ้งอยู่ทุกวันหรือเปล่าล่ะ
โอ้โธ่เข้าทุกวันเลยนะ หวัดนะมันจะมาห้ามผมไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหเก่งจังเลยนะลุง งั้นเอายาคืนมา
ว่าไง คุณหมอจ๋อ
หมอ
คุณหมอ ทำไมล่ะครับ
โอ้โหก็คนเป็นหวัดน่ะเขาให้พักผ่อนเยอะๆแต่ลุงยังทำงานเข้าสวนเก็บผักทุกวัน
ครับ อ๋อพักผ่อนเยอะๆครับ
ให้ยาเท่าไหร่เท่าไหร่นะมันก็ไม่หายหรอกลุง
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเอายาคืนมา
ทำไมเราหมอจ๋อ
ถ้าไม่อยากคืนยาและอยากหาย
ครับ
ลุงก็ต้องเชื่อหมอเพราะฉะนั้นหนึ่งพักผ่อนเยอะๆกินอาหารตามที่หมอสั่ง
ต้องเชื่อหมอ พักผ่อนเยอะๆกินอาหารตามที่หมอสั่ง
กินยาตามที่หมอให้
ครับ
อุ้ยแล้วถ้าไม่เชื่อกันนะ
ครับ
มาคราวหน้า ผมไม่รักษาให้ด้วย
ครับ ครับครับผมจะเชื่อหมอครับ
โอ้ยครับอย่างเดียวหลวงมั่งก็ได้
ครับ
สวัสดีครับอาหมอ สวัสดีเฮีย อาลังอาลัง อาลังเอ้ยมาให้หมอตกหน่อย เป็นหวัดนิดหน่อยนะเดี๋ยวหมอจัดยาให้กินกันแล้วกัน
ไม่เอาอ้วนไม่ชอบกินยา
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่กินก็ไม่กินก็ได้ แต่ถ้าไม่กินยา ก็ต้องฉีดยาแทนก็แล้วกันนะ ตกลงจะกินยาหรือว่าจะฉีดยาดีล่ะครับ
กินยาค่ะ
เปิดประเด็น
ขบคิด
วิเคราะห์
ติดตาม
ตั้งคำถาม
สยามวาระ
สยามวาระ
สารคดีเชิงวิเคราะห์
ที่อธิบายปรากฏการณ์ของสังคมไทย
ในบริบทโลก
สยามวาระ
สยามวาระ
ตัดสินใจอยู่ดูแลเขา
สถานการณ์เช่นนี้จากไป ย่อมเป็นบาปอยู่ต่อถึงแม้จะเสียใจแต่จะไม่ทำให้คนสิ้นหวังคิดสั้น
ไม่นะ จะตัดขาข้า ไม่มีขาข้าก็ไม่อยู่ต่อ
ชมซีรีส์จีนที่สร้างสรรค์คุณค่าและความงามแห่งอาภรณ์ใน ผ้าทอชีวิต ทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์ 20:25 น.ทางไทย PBS
เชิญเลยจ้า เชิญครับเชิญ
ช่วยเก็บไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
หนูคันในที่ลับอะค่ะคุณหมอ
ที่ลับเฮ้ยนี่คุณหมายถึงตรง
โพรงจมูกค่ะคุณหมอหนูมีปัญหาเกี่ยวกับโพรงจมูกค่ะคุณหมอ
โพรงจมูก
ใช่ค่ะคุณหมอ
โพรงจมูก
หนูอยากตรวจภายในด้วยค่ะคุณหมอ
เฮ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณหมอภายในเสื้อหนูค่ะเหมือนแบบเจ็บแสบๆคันๆเหมือนโดนมดกัดอะคุณหมอดูหน่อยไหมคะ
โอ้ พอแล้วครับไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเอาอย่างนี้นะครับ <laughs> หมอมียาดีเป็นยาวิเศษสามารถรักษาได้ทุกโรคที่หนูเป็นอยู่ตอนนี้เลยเป็นยาครอบจักรวาล
ไม่เอาค่ะคุณหมอคือหนูไม่อยากทานยาค่ะหนูกลัวมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนของหนูอะค่ะคุณหมอ้
โอ ยแค่นี้หมอว่าหนูก็มีปัญหาแล้วนะ
อ๋อยังไงหนูก็ไม่ทานยาเด็ดขาดค่ะคุณหมอ มาช่วยพี่สาวหน่อยเลยพี่สาวไม่อยากทานยา
อยากทานยา
มาบอกคุณหมอให้พี่สาวหน่อย
จะกินยา หรือว่าจะฉีดยา
ขอฉีดยาดีกว่าค่ะคุณหมอ เฮ้ย เดี๋ยวฉีดตรงนี้เลยนะคะคุณหมอ อ้าวฉีดสิคะคุณหมอ อ้าว
ไม่เอาแล้ว
คุณหมอ คุณหมอไปไหนคะรอหนูด้วยค่ะคุณหมอ
ไม่ตัวไม่แล้วไม่ตัว
คุณหมอคะมาฉีดยาให้หนูก่อนคุณหมออย่าหนีหนูไปคุณหมอ
ไม่ตัว
และหมอบุญชู ก็ไม่ได้เป็นแค่หมอเฉพาะตอนที่อยู่อนามัยเท่านั้น แต่แกเป็นหมอในทุกๆที่
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้หมูโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ครับเป็นไรครับ
อะไรของผมไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมเป็นหมอนะครับผมขอดูที่นึงนะครับ
โอ้ยอะไรของผมไม่รู้
รูหูคุณนี่เล็กดีจังเลยนะครับเนี่ย
มันดียังไงครับหมอ
อ้าวก็รูหูเล็กแบบนี้นะครับแมลงมันก็เข้าไปยากนะสิครับ แต่บางครั้งมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
อ้าวก็ที่เมื่อมันเข้าไปแล้วเวลาออกมันก็ออกยากนะสิครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นเดี๋ยวผมหาวิธีออกให้ฮะเดี๋ยว
โอ้ยบอก
ยังครับยัง
เสียวผมเสียว
ยัง โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิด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 
ทนไม่ไหวแล้วหมอ
ใกล้แล้วครับโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
นั่นแหละครับ คนที่ทำให้ผมอยากเป็นหมอ หมอแบบที่คนไข้มาหาและไม่ต้องพกพาความผวากลับไป
หมอ หมอ ครับช่วยผมด้วยครับ ผมโดนหมามุ้ยมาครับคันไปทั้งตัวเลยนะครับเกาเป็นตัวเลยขาดแล้วครับเนี่ยหมอ
คันขนาดนั้นนะครับไม่ต้องมาหาหมอหรอกเก็บไว้เกาที่บ้านดีกว่า
หมอยังมาล้อเล่นกับผมอีก คันเนี่ย
มา เข้ามาข้างในก่อนเดี๋ยวหมอรักษาให้